รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์
เต๋อพร้อมหรือยัง
โอ้ยเราพร้อมจะเกิดแล้วจอย ได้หมดถ้าสดชื่น
โอ้โหคุณผู้ชมอ่ะ
เออคุณผู้ชมพร้อมยังครับนี่คุณผู้ชมมารอแล้วทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เปรี้ยวปากเช็คอินมาแล้วครับเรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอินตามที่เราสัญญากับคุณผู้ชมไว้นะครับว่าเราจะพาไปพิชิตความอลังการของน้ำตกทีลอซู
เปรี้ยวปากเช็คอิน เย
โอ้โห้แต่ว่าตอนนี้เรามาได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นที่ผ่านมานะครับเราก็ล่องไปตามแม่น้ำแม่กลองได้เห็นมีแก่งด้วย
ค่ะ ใช่
มีบ่อน้ำร้อนด้วยแล้วก็มีโอ้โหน้ำตกที่มันเป็นสายรุ้งน้ำตกสายรุ้งสวยมากๆครับแต่นี่แค่ครึ่งทางเท่านั้น
น้ำตกสายลุง อืม ค่ะ
จะบอกว่าทางต่อไปเนี่ยทรหดมันฮาสนุกแน่นอน
เริ่มจากเส้นทางนี้เลยนะคะนั่งรถด้านหลังนี้ค่ะ
อืม
เป็นระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตร
ก็ไม่ไกลมาก
ก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ
สิบสี่กิโลมันใช้ตั้งสี่สิบนาทีอะ
ก็ทางไงเต๋อทางแบบมันอะ
อ๋อสบายอยู่แล้วเราไม่เคยกลัวอยู่แล้วแต่ที่สำคัญต้องถามว่าจอยสภาพจิตใจจอยสู้ไหม
เอ อ สู้
อ๋อเออถ้าจอยสู้ขนาดนี้ก็ก็น่าจะพร้อมแล้วมั้ง
โอเค
ไปจอยขึ้นรถอย่างทะมัดทะแมงเลย
โอเค
ถ้าสู้ขนาดนี้ต้องขึ้น
พี่พี่คะพร้อมไหมคะ
พร้อมจอยขึ้นรถเลย
ค่ะ ไม่
ไปไปพร้อมเลย
พร้อมค่ะพี่ไปเลยค่ะ
ลุยเลยครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ หลังจากที่เรานั่งรถมา สิบสี่ กิโลเมตร ทางแบบขรุขระเล็กน้อย
อืม
แต่สนุกมากๆเลย
ใช่ค่ะก็หลังจากที่ลงรถเสร็จแล้วนะคะเดินไปอีกประมาณกิโลครึ่งแต่ต้องบอกว่าสมัยนี้ไม่ลำบากแล้วเนอะเพราะว่าตลอดสองข้างทางเนี่ยก็คือจะปูคอนกรีตไปนะคะแล้วก็คือวิวด้วยความที่เป็นธรรมชาติเป็นป่าเนอะมันก็จะเย็นๆดูชมวิวเพลินๆไปค่ะ
ครับ ครับ อืม ฮะ ใช่ แล้วก็บอกเอ่อคุณผู้ชมไว้เป็นข้อมูลนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ
ค่ะ
ถนนที่เราแบบนั่งรถกันมาเนี่ยจะปิดนะครับ หมายความว่าเราจะเอ่อนั่งรถไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถเดินเท้าขึ้นมาได้เหมือนเดิม
ค่ะ โอ
แล้วเขาจะไปเปิดอีกทีประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนครับ
้
เพื่อเป็นเหตุผลด้านความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะมาเที่ยวนะคะก็ควรที่จะเช็คกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางก่อนเพราะว่าจะเปิดหรือว่าปิดเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปีด้วย
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
เฮ้ยโต
หืม
เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วว่ะ
ใช่เราได้ยินมาแต่แรกแล้วเนี่ย แต่นี่ได้ยินใกล้ใกล้มาก
เดี๋ยวว่าเนี่ยใกล้ถึงแล้วไปเร็ว
ๆ อยู่ๆก็รีบขึ้นมาอะไรก็ไม่
ว้า
โอ้โห
ย
ต้องบอกว่าสวยมากๆ แล้วก็อลังการมากๆครับ สมกับเป็นน้ำตกทีลอซูที่สุดยอดมากจริง
ใช่แล้วค่ะสมกับเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะแล้วก็คุ้มค่ากับการเดินทางของเราสองคนเนอะไม่ว่าจะเป็นห่อแพสามชั่วโมงนั่งรถอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินขึ้นมาอีกครึ่งชั่วโมงแต่ว่าสวยคุ้มค่ามากๆค่ะ
ดู ครับ อืม แล้วต้องบอกว่าจริงๆ แล้วเราสามารถชมความสวยงามของน้ำตกทีลอซูได้จากทุกมุมเลยนะครับ
ค่ะ
มีหลายมุมด้วยกัน ซึ่งจุดที่เราอยู่มองไปนี่ก็จะเห็นวิวนี้เลยเห็นไหมครับ เห็นจากยอดลงมาถึงข้างล่างเลย เป็นม่านน้ำสวยงามมาก
ทีลอซูนะคะเป็นน้ำตกเขาหินปูนค่ะที่มีต้นกำเนิดมาจากห้วยกล้อทอนะคะเขาก็จะไหลผ่านจากห้วยนะคะแล้วก็มาที่ผาสูงชันแบบนี้แหละค่ะก็เลยกลายเป็นแหล่งกำเนิดน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเราค่ะ
ครับ แต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้คือจิตใจเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว เราอยากลงไปเล่นน้ำมาก
ทำไมอ่ะ เอ้ยอยากเล่นเลย
เออ ไปด้วยไปด้วย
นี่นี่ข้างหลังเป็นน้ำตกด้วย อื
แบบ
ม
รู้สึกฟินแล้วก็สดชื่นมากๆเลยเหมือนได้เติมพลังเข้ามาในชีวิตเราจริงเนาะ
ใช่แต่มีความรู้สึกว่ามันสวยสมกับการเดินทางเนอะคือ
อืม
ไม่ใช่สวยแค่ทีลอซูนะคะแต่ว่าระหว่างทางก็คือสวยงามแล้วก็มีเรื่องราวตลอดด้วย
โอ้แล้วเป็นถือได้ว่าเป็นทริปที่ประทับใจมาก ต้องบอกจอยเลยนะครับ แล้วบอกคุณผู้ชมไปด้วยครับว่าระยะทางที่เหนื่อยยากเนี่ยมาทำให้จุดหมายปลายทางเนี่ยคุ้มค่าเสมอ
โอ้ยคมมากเลยอ่ะแต่จะบอกว่าเดินมาทั้งวันตอนนี้หิวแล้วอ่ะไปหาอะไรทานไหมอ่ะ
ครับ เฮ้ยอย่าพึ่งนะป่ะ
ทำไมอ่ะ
อุตส่าห์มาแล้วอยากเล่นน้ำต่ออีกแป๊บนึงนะป่ะมันแบบดีอะ
อ่ะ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 เราจะให้เต๋อเล่นน้ำก็ได้ในฐานะที่เต๋อให้เป็นภาระเราในการเดินป่าครั้งเนี้ย
จอยคือภาระเราตลอดทุกทริปที่ผ่านมา
เต๋อแหละเป็นภาระเรา
โอ้ยเหรอเหรอ
ใช่ใช่
อ่าโอเคไม่เป็นไรถือว่าจอยให้รางวัล
เล่นน้ำแค่เดินได้ไหมอ่ะ
อุ้ยน้ำเย็นมากเลยอะจอย
เอ้ย
ช่วงหน้าปักหมุดเช็คอินร้านข้าวซอยเจ้าดังแห่งเมืองแม่สอด กับร้านข้าวซอยหอมหวานมันกลมกล่อมและเนื้อไก่นุ่มสุดๆฟินแบบชามเดียวไม่พอแน่นอนอีกสักครู่จ้าร่วมเช็คอินโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
นี่ได้มาทานข้าวซอยด้วย
ค่ะ
ถามจอยดีกว่าว่าปกติแล้วถ้าจอยนึกถึงข้าวซอยเนี่ยจอยชอบทานข้าวซอยแบบไหน
ค่ะ คือเราชอบแบบว่าข้าวซอยที่เครื่องแกงนะแบบถึงเครื่องแล้วก็แบบไม่มันมากแล้วก็ต้องใส่ผักกาดดองนะแล้วก็แบบว่าหอมแดงบีบมะนาวแล้วก็ใส่พริกด้วย
อืม ครับ โอ้ฟังดูแบบมีสไตล์เฉพาะแบบละเอียดเจาะจงมากเลยเนาะ
ป้าคนกินข้าวซอยเขาก็ประมาณนี้แหละเต๋อจริง
อืมก็จริงก็จริงแต่คือถ้าพูดถึงข้าวซอยเนี่ยครับส่วนใหญ่บางทีเขาจะนึกถึงอ่าภาคเหนือตอนบนแต่ต้องบอกว่าที่ภาคเหนือตอนล่างอย่างที่จังหวัดตากเนี่ยร้านข้าวซอยที่เราพามานี่ก็โอ้โหก็อร่อยเด็ดมากครับร้านตุ๋ยข้าวซอยนั่นเองครับเป็นร้านข้าวซอยอิสลามซึ่งแบบเก่าแก่มากครับเปิดมานานกว่าหกสิบแปดปีแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จนเป็นร้านดังในย่านนี้ทุกคนต้องรู้จักเลยครับเป็นร้านในตำนานเลย
อืมแต่ว่าสิ่งที่จอยชอบเลยนะคะคือที่ร้านเนี้ยเนี่ยเขาทำวัตถุดิบเองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเส้นหรือว่าเป็นเครื่องแกงนะคะว่าฉันชิมแล้วคือต้องบอกว่าเครื่องแกงเขาถึงเครื่องจริงๆอย่างที่จอยบอกแล้วก็
ครับ อือฮึ ครับ อืม ฮะ
ด้วยความที่เส้นทำเองเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวเนอะคือบางเจ้าก็อาจจะเป็นเส้นแบนๆแต่อันนี้เขาจะเป็นเส้นกลมๆแล้วก็แบบว่าเหนียวนุ่มกำลังดีค่ะแล้วก็ไก่เนี่ยเขาบางส่วนใหญ่เขาจะใช้แต่เป็นน่องแต่อันนี้เขาจะใช้ไก่ทุกส่วนเลย
ครับ เออจริงด้วยนี่ไง ครับ โอ้โห
มันก็จะมีแบบเป็นเนื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มใส่ไข่ได้มีเครื่องในไก่ด้วย
ครับ อืมซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้แบบจัดเต็มมากเพราะว่าอ่านอกจากจะทานกับพวกเครื่องเคียงอย่างพวกผักกาดดองผักชีต้นหอมหอมแดงอะไรพวกนี้แล้วนะครับที่นี่นะครับสามารถสั่งเพิ่มอะไรก็ได้สมมุติเราอยากเพิ่มไข่เพิ่มได้เพิ่มเส้นเพิ่มได้เพิ่มเครื่องในไก่มาก็ได้หมดเลย
เออ ใช่ อืม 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 อืม
พิเศษแล้วก็เต็มที่มาก
เอออร่อยดีเนาะคือเขาแบบรสจัดเนาะคือมีความเผ็ดมีความแบบถึงเครื่องแกงแล้วก็ตัวไก่อะไรก็แบบนุ่มมากเลยอ่ะ
ๆอืม อืม โห รสชาติจัดจ้านเดี๋ยวขอลองทานไก่ก่อน
อืม
ทานไก่ทานกับเส้นเลย
อืมอ่าฮะ
อืมโห คือไก่รสชาตินุ่มกำลังดีมากเลยอ่ะ
อืมอืม
โหอร่อยเลยครับ แบบไม่เหนียวเลยนุ่มมาก
อืม
ถือได้ว่าเป็นร้านริมทางระดับต้นๆเลยนะครับที่ห้ามพลาดมาเช็คอินเด็ดขาดอร่อยมาก
ค่ะ ใช่อร่อยสมกับเป็นร้านเก่าแก่ของจังหวัดตากจริงๆค่ะ
อืมครับเอางี้จอยเดี๋ยวจะพาจอยไปกินอีกร้านหนึ่งต่อ
อืม
เป็นร้านที่กุ้งแบบไซส์ยักษ์มากจอยต้องชอบชัวร์
เฮ้ยเราได้ยินมาเขาบอกว่ากุ้งแบบใหญ่ตัวเท่าแขนเลยใช่ไหม
อืม เนอะขา
อืมสับประหลาดวะ
<laughs> ขาเด็กไงแต่ตัวใหญ่มากแล้วยิ่งมันกุ้งนะจอยโหเยิ้มๆแบบของโปรดจอยเลยอะ
อ๋อ เออ โอ้ยเราชอบมากเลยอ่ะ
เนอะ ดีเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินเดี๋ยวพาไปกิน
เอาดิถ้างั้นเดี๋ยวพอเราทานอันนี้อิ่มนะเต๋อก็รีบไปขอบคุณเจ้าของร้านเลยเราจะได้ไปกินกุ้งเผาต่อ
อันนี้ประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำสั่ง
บอกแล้ว
มันคือประโยคคำสั่งเลย
อิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
มันยังอยู่ในช้อน ได้ไปก็ได้
อืม
ยอมทุกเทป พี่ฟ้าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอ้โหข้าวซอยอร่อยสมคำล่ำลือเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ ถ้าแวะมาแม่สอดก็แวะมาอีกนะคะ
ต้องมาแน่นอนครับแล้ววันนี้นะครับผมก็มี gift set หอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์นะครับมามอบให้พี่ฟ้าด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่ฟ้าบอกพิกัดร้านให้คุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ ว่างๆมาเที่ยวแม่สอดนะคะ ร้านป้าตุ๋ยข้าวซอย อยู่ถนนประสาทวิถี อยู่เยื้องๆกับจิตมอเตอร์ ตัวเมืองนครแม่สอดค่ะ อย่าลืมแวะมานะคะ
ครับอยากทานข้าวซอยอร่อยเข้มข้นต้องมาที่นี่เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับน้องออนรอเราอยู่แล้วกับช่วง Go on Check In ครับ
เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรัก ออนมีเมนูขนมหวานแทนใจอย่างโรสเมอแรงมาบอกสูตรกัน เตรียมตัวจดกันได้เลยค่ะ
วิธีการทำง่ายมากนะคะ ใส่ส่วนผสมค่ะ มีทั้งไข่ขาวนะคะ cream of tartar แล้วก็น้ำตาลทรายป่นค่ะ ใส่ลงไปในเครื่องผสมอาหารใช้หัวตีรูปตะกร้อนะคะ ตีโดยใช้ความเร็วสูงสุดค่ะ จนตั้งยอดค่ะ ลดระดับเครื่องลงนะคะ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ แล้วเราก็จะตีนะคะ จนให้เป็นเนื้อสีชมพูเนียนค่ะ บีบให้เป็นรูปสวยงามนะคะ ตกแต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลอีกเล็กน้อยค่ะ นำเข้าเตาอบไฟฟ้าสีอเมทิสโดยใช้ไฟบนล่างค่ะ ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส เวลาประมาณ ห้าสิบ นาที เตารุ่นนี้นะคะ มีระบบลมร้อนช่วยกระจายความร้อนทำให้อาหารสุกทั่วถึงด้วยค่ะ โรสเมอแรงพร้อมต้อนรับเทศกาลแห่งความรักแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ สูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัยแบบออน อิ่มท้องแล้วถึงเวลาใส่ใจสุขภาพเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ ช่วงนี้ออนทำงานทุกวันเลยแต่งหน้าบ่อยแถมยังนอนดึกด้วยค่ะ ก็เลยทำให้เกิดสิวในที่เดิมๆ แบบนี้จะมีวิธีไหนช่วยได้บ้างเหรอคะ
สิวที่เกิดซ้ำที่เดิมๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยหายด้วยการใช้ยานะครับการใช้เลเซอร์เนี่ย จะช่วยทำให้สิวยุบและมีโอกาสเกิดแผลเป็นน้อยลงครับ
โอ้แต่บางครั้งเนี่ยก็เผลอไปแกะค่ะเลยทำให้เกิดหลุมสิวอย่างนี้จะรักษายังไงได้บ้างคะ
ด้วยเลเซอร์ตัวเดียวกันเนี่ยนะครับสามารถทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นได้โดยไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนหน้าก็จะไม่แดงระหว่างการรักษาก็ไม่เจ็บสามารถกลับไปทำงานได้ทันทีเลยครับ
โอ้โฮทราบแบบนี้นะคะเรื่องสิวกลายเป็นเรื่องเล็กสำหรับออนไปเลยละค่ะขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะที่มาให้คำปรึกษา
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ช่วงหน้าไปเช็คอินร้านกุ้งเผาส่งตรงจากพม่าไซส์ยักษ์ใหญ่พร้อมเมนูเด็ดทั้งปูผัดผงกะหรี่ต้มยำปลาเมยแซ่บแน่นอน ผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที สำหรับตีฟองตราฟอลคอนโปรเฟชชั่นแนล
อื
โอ้จอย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 จอ
ม อะไร
ย ดูขนาดของกุ้งซะก่อนครับใหญ่บลักกัก
<laughs> โห
ใหญ่มาก
ภาษาอะไร
บลักกักนะ
แปลว่าแอมมากเงี้ย
ใหญ่มาก
เออ
คือจะบอกว่าสามตัวสามตัวโลได้เลยมั้งเนี่ยดูดิดูดูความใหญ่ของมันจอย
เฮ้ย แต่สิ่งที่เราชอบเลยคือความมันเยิ้มของมันอะ
โอ้ดูดิ
ที่หัวอะ
เอางี้จอยคุยกับคุณผู้ชมไปก่อนเราขอชื่นชมกับกุ้งหน่อย
โอเคจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าร้านบอกกุ้งเผานะคะเป็นอีกหนึ่งร้านดังที่แม่สอดเลยนะคะเปิดมานานกว่าสามสิบปีนะคะเขา
ครับ
ขึ้นชื่อมากเลยค่ะแต่เรื่องความสดจากอาหารทะเลนะคะที่ส่งตรงมาจากชายแดนเมียนมาเลย
อืม อืมใช่ครับ
อืม
นี่นี่นี่
หยิบไปแล้วเหรอ
เขาบอกว่าความพิเศษของกุ้งนี่มาจากไหนนะ
ก็คือต้องบอกว่าที่เป็นไฮไลท์ก็คือกุ้งเผาใช่ไหมคะคือความพิเศษเลยคือกุ้งเนี่ยค่ะเขาจะส่งตรงมาจากแม่น้ำสโตงเลยซึ่งเป็นแม่น้ำสำคัญของพม่านะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเอามาเผาแบบกำลังดีอ่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ให้เนื้อมันแบบนุ่มมันเยิ้มและที่สำคัญนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเขาจะใช้แบบพริกกะเหรี่ยงมาจากดอนมูเซอร์เลยพริกกะเหรี่ยงเนี่ยเขาจะมีความเผ็ดร้อนที่มากกว่าพริกขี้หนูแต่ว่าไม่เหม็นเขียวเพราะฉะนั้นมันจะมีความเผ็ดความหอมความเปรี้ยวของมะนาวสดๆแบบฟินอ่ะ
ครับ อืม โอ้ ใช่แล้วต้องบอกว่าที่ร้านนี้นะครับบรรยากาศเหมาะกับการมากินอาหารทะเลเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า
อืม ค่ะ
มันจะบรรยากาศเปิดโล่งเลยนะมองเห็นแบบข้างนอกแบบชิลเลยแล้วข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีแบบพวกแบบมาปิ้งมาย่างมาอะไรสดๆให้เราเห็นเลยว่าอาหารทะเลที่นี่สดจริงๆครับ
อืม ใช่ค่ะ
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยของโปรดปรานอันดับหนึ่งของเราครับ
หอย
หอยหวานคือเขาจะเอาหอยหวานตัวแบบไซส์แบบใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
เอาไปเผาครับจนเนื้อข้างในเนี่ยมันชุ่มแล้วก็โอ้โหแบบ ไม่เหนียวกำลังนุ่มๆเลยทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างที่จอยบอกเนี่ยเด็ด
โอ้ อืม
เด็ดเลย
แต่สาธิตการแกะหอยหวานสิคะ
การแกะหอยหวานนะครับให้บิด
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ
บิดตามเกลียวหอยมันนะฮะ
ค่ะ
ว้าบนี่ไงมาเลยหลุดมาทั้งตัวเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ย เก่งอ่ะ แต่ดูของเราดิ
อะอะไร
ดูดิเอา
กุ้งเหรอ
เออเอามันมาคลุกข้าวดูดิ
อืม
เป็นไงคะ
อือหือ อร่อยมากจอย
อืม
คือหอยแบบไม่เหนียวเกินกำลังฉ่ำๆกำลังนุ่มแล้วตัวใหญ่มากกินกับจิ้มซีฟู้ดอย่างที่จอยบอกอะเป็นพริกกะเหรี่ยงมันจะมีความเผ็ดแบบจี๊ดขึ้นมานิดนึง
อืม ค่ะ เผ็ดร้อนเนาะ
เผ็ดร้อนอร่อยเลย
แล้วไม่เหม็นเขียวเลยอ่ะ
โอ้โหไม่เหม็นเลย
คือจะบอกว่านี่ค่ะของจอยนะคะ
อืม
ข้าวคลุกมันกุ้งกับเนื้อกุ้งราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่สร้างสรรค์เมนูตัวเองขึ้นมาเลยเหรอ
อ
อืมื
ม อืม อืม
อืมแล้วเนี่ยปีอะปี
ฮะ
ปีผัดผงกะหรี่เนี่ย
ปูผัดผงกะหรี่
เอออ๋อนี่เขาใช้เนื้อปูเลยนี่
คือเขาจะใช้เนื้อปูที่แบบว่านึ่งสดๆเลยนะคะแล้วก็แกะมาแล้วก็ผัดเข้ากับเครื่องผงกะหรี่รสชาตินัวกลมกล่อมค่ะ
นี่ครับ เห็นไหม อือหือ
อืม อืม
โอ้ ต้องบอกว่าคือรสชาติเข้มข้นมากเลยอะแล้วมันแบบมีความนัวๆด้วยอะนัวๆมันๆใช่ครับ
คือจะว่าเขาครบรสอะปูผัดผงกะหรี่อะแล้วก็เนื้อปูสดจริงๆ
หอมมาก
เฮ้ยแต่ต้มยำอยากทานอะ
อ่านี่ถูกคนมาก
ชอบ ทำไมคะ
อันนี้ต้มยำที่ไม่ได้หาทานได้ง่ายนะครับ
ทำไมอะ
เขาเรียกว่าต้มยำปลาเมย
คืออะไรปลาเมย
ปลาเมยเนี่ยคือจะเป็นปลาจากทางฝั่งเมียนมาเลย
อืม
เขาจะเป็นคล้ายๆปลากระโห้บ้านเราเนี่ยแหละซึ่งเมยนี่จะเป็นชื่อแม่น้ำชื่อแม่น้ำในพม่าใช่ครับเขาจะเอานำปลาเนี่ยมาแล่เป็นชิ้นแบบไม่หนามากบางๆกำลังพอดีคำนะ
อ๋อแม่น้ำเมย ค่ะ ค่ะ
ทานกับเครื่องต้มยำแบบโหแซ่บๆเลยนะ ออกมาเป็นต้มยำน้ำใสดูปลาเมยดิครับ
อืม
เป็นไง
คือน้ำต้มยำเขาแซ่บสดคล่องคอเลยอ่ะ
คล่องคอเลยเหรอ
ใช่ แล้วเนื้อปลาเขาจะแบบแน่นๆหนุบๆอ่ะ
เนาะ
อร่อยเนาะ
อืมอร่อยเลยปลาเมยอู้แม่เจ้า ทานกับข้าวยิ่งเข้ากัน
ทำไม
อร่อยหรูอร่อยเลยจอยดูสิดู
ของจองเหรออร่อย ไม่เต๋อเราชิมก่อนเต๋ออีก
จอยเรากำลังจะคล้องจองให้เป็นวันสุดท้ายอยู่จอย
อร่อยโอเคขอโทษโทษโทษ
ไม่ทันแล้ว โหอร่อยจริงๆครับคือเนื้อปลามันจะมีความแบบ ไม่เละอะแล้วเครื่องเครื่องต้มยำคืออย่างที่จอยบอกอะคล่องคอจริง โหอร่อยมากเลยอะ
จริงค่ะ
ครับ
อร่อยจนเลือกไม่ถูกเลยนะคะว่าเมนูไหนจะเป็นเมนูเปรี้ยวปากค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองโหวตเข้ามานะคะสองสายแรกค่ะที่โหวตให้กับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะจะได้
ใช่
gift voucher เซตอิ่มฟรีแบบบนโต๊ะมาทานกันแบบฟรีๆเลยค่ะ
ใช่ครับและอีกห้าสายถัดไปนะครับรับฟรีสมาชิก at Kitchen หนึ่งปีครับผมแล้วถ้าอยากมาทานที่ร้านนี้นะครับมาไม่ยากเลยครับร้านบอกุ้งเผานะครับอยู่บนถนนอินทรคีรีนะครับอยู่ตรงข้ามกับอิราวดีรีสอร์ทครับ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถามจอยดีกว่าเป็นไงบ้างเคยมาทีลอซูมาก่อนไหม
อืม ไม่เคยแต่ว่าเป็นความฝันนะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตจะอยากมาทีลอซูจริงๆแต่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องลำบากมากอะคงแบบมาไม่ไหวแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้ลำบากอย่างที่คุณผู้ชมคิดแล้วนะคะ
อืม ครับ จริงจริง
อาจจะใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างค่อนข้างที่จะนานนิดนึงแต่ว่าสวยงามคุ้มค่ากับการเดินทางแน่นอนค่ะ
ครับ ใช่ครับโอ้โหคือถึงแม้จุดหมายปลายทางเราจะคือน้ำตกทีลอซูนะครับแต่ระหว่างทางนี่โอ้โหความสวยงามอยู่รอบข้างแบบ
ค่ะ ใช่
เต็มไปหมดเลยครับตั้งแต่ล่องแพไปนะโอ้โหเห็นบรรยากาศรอบๆนะเห็นแบบน้ำตกเห็นสายรุ้งเห็นทุกอย่างพูดได้เต็มปากเลยครับว่าคุ้มมากๆอืมจริงครับผม
อืม หายเหนื่อยแน่นอนค่ะคุณผู้ชมมาเที่ยวกันได้เลยค่ะเพราะว่าประเทศไทยของเรายังมีที่
ครับผม
สวยๆมหัศจรรย์แบบนี้อีกเยอะนะคะอยากให้คุณผู้ชมลอง มาเที่ยวกันดูค่ะ
ครับและสำหรับการมาทริปนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทีลอซูริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทท่ามกลางธรรมชาติสวยๆเลยครับที่สำคัญนะครับมีบริการพาเที่ยวน้ำตกทีลอซูด้วย
ค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ เรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอินสำหรับวันนี้
เปรี้ยวปากเช็คอิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยากไปทีลอซูอีกรอบเลยอะ
โอ้ย ไปดิรออยู่เนี่ย
สำหรับการเดินทางพิชิตน้ำตกทีลอซูจากอำเภอแม่สอดนั่งรถผ่าน หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้งสู่อำเภออุ้งผางจังหวัดตากใช้เวลา สี่ ชั่วโมงแล้วล่องเรือยางสัมผัสธรรมชาติแม่น้ำแม่กลองไฮไลท์คือน้ำตกสายรุ้งแนะนำให้มาถึงก่อนเที่ยงรับรองเจอสายรุ้งแน่นอนจ้าและระหว่างทางยังมีจุดแวะพักแช่น้ำพุร้อนฟินสุดๆจากนั้นเดินทางกันต่อนั่งรถอีกประมาณ สี่สิบห้า นาทีแล้วเดินเท้าต่ออีก หนึ่งกิโลครึ่งก็จะถึงน้ำตกทีลอซูอลังการสวยงามคุ้มค่าสักครั้งในชีวิตต้องมาพิชิตทีลอซูนะคะ สัปดาห์หน้าพบกับมิสเตอร์เฮิร์ตซันนี่ที่จะเช็คอินตามเส้นทางรถไฟฟ้าอร่อยทั้งร้านอาหารเช้าขวัญใจชาวออฟฟิศร้านอาหารจีนกวางตุ้งชื่อดังและของหวานน่ารักฟรุ้งฟริ้งงานนี้อร่อยเหาะแน่นอน